สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่านะครับช่วงนี้ฟอร์มฮอตเหลือเกินครับมา 3 วันติดต่อกันแล้วครับเมื่อวานนะครับใครที่ดูคลิปผมนะครับเมื่อวานนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านสกอร์สูงคู่โบตันนะครับก็ไปที่ทางด้าน 2.75 นะครับก่อนนะครับที่จะไหลไปถึง 3 เมล็ดเลยทีเดียวนะครับก็จบกันไปที่ครับโบตันครับเปิดบ้านครับแพ้ให้กับทางด้านบาสลีไปที่2-3นะครับซัดกันไปถึง 5 เม็ดเลยทีเดียวนะครับก็ถือว่าสูงเข้าเป้ากันไปอีกแล้วครับ3วันต่อเนื่องแล้วนะครับสำหรับตัวหน้าช่องของกระผมนะครับวันนี้นะครับอย่าลืมติดตามนะครับผมมีตัวหน้าช่องเด็ดๆให้นะครับส่วนท่านใดนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มเข้าชมรมครับไปติดตามนะครับตัวอื่นของผมครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตัว V ครับแล้วก็บอลไลท์นะครับบอลสดนั่นเองนะครับแล้วก็ชุดโครงการนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านโครงการ3โครงการ5นะครับผมจัดไว้ให้ทุกท่านแล้วนะครับทางเข้านะครับไปที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปพลิเคชันเขียวครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับ CH09 มี at sign นำหน้าด้วยนะครับวันนี้ครับ1คู่1สนามครับผมหยิบยกไปรายการใหญ่เลยนะครับเป็นทางด้านศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับรอบรองชนะเลิศนัดที่2ครับเป็นทางด้านรีมาดริดครับเปิดซานติโกเบนาบิวนะครับพบทางด้านบาเยิร์นมิวนิคครับทีมแกร่งจากเยอรมันนะครับคิกออฟในเวลา 2:00 บ้านเรานะครับฟอร์มของทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางด้านรีมาดริดนะครับนัดที่แล้วครับเป็นเกมลีกนะครับค่อนข้างที่จะ rotation นักเตะนะครับแต่ก็ยังเอาคาดิฟอยู่หมัดเลยนะครับเปิดบ้านครับเอาชนะธนาคารดิฟไปที่3-0ครับสำหรับความพร้อมวันนี้ค่อนข้างที่จะ full team เหลือเกินนะครับโดยที่ทางด้านกองหน้าครับ2คู่ดูโอนี่ก็จะเป็นทางด้านโรดิโก้จับคู่กับท่านวินิซิอุสจูเนียร์ครับเป็นตัวล่าสกอร์นั่นเองครับแผงกลางก็จะมีทางด้านจูสเบลลิงแฮมครับโทนี่โครสนะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางครับส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะครับเล่นเกมลีกครับในเกมที่แล้วนะครับค่อนข้างที่จะ rotation นักเตะนะครับเช่นเดียวกันครับก็แพ้กับทางด้านสตุตการ์ดครับในเกมเยือนไปที่1-3นั่นเองนะครับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้นะครับในเรื่องของเซตผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยก็ถือว่ามีอยู่ 5 ตำแหน่งด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของกองหลังนะครับรวมถึงทางด้านกองหน้าอย่างทางด้านคีเลสโคมันนะครับที่บาดเจ็บนะครับส่วนนักเตะที่ยังเหลือนะครับวันนี้ก็จะใช้งานทางด้านแฮร์รี่เคนนะครับเป็นทางด้านหน้าเป้านะครับแผงกลางก็จะมีทางด้านจามาลมูเซล่าครับโทมัสมูลเลอร์นะครับรวมถึงด้านเรลอยซาเน่นะครับเป็นตัวผนึกเกมแดนกลางนั่นเองครับนัดแรกนะครับที่เจอกันมานะครับเล่นในบ้านของบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็จบเสมอกันไปที่2-2นะครับมาเข้าสู่ทัศนะมุมมองส่วนตัวสำหรับคู่นี้นะครับของกับผมนะครับต้องบอกว่ารีมาดริดวันนี้ค่อนข้างที่จะ full team แล้วก็พร้อมกว่าทางด้านบาเยิร์นมิวนิกพอสมควรครับแถมนะครับเล่นในบ้านด้วยนะครับเสียงเชียร์นะครับกระตุ้นรุมเร้าแน่นอนนะครับส่วนรูปแบบในเกมวันนี้นะครับถ้ามีทีมใดนะครับทีมหนึ่งนะครับมีประตูขึ้นนำไปก่อนนะครับลูกเกมนี่น่าจะเปิดกันแล้วก็เข้าแลกกันสนุกสนานอย่างแน่นอนครับ ซึ่งนะครับตลอด 90 นาทีนี่ผมเชื่อว่านะครับน่าจะจบนะครับด้วยสกอร์นี่เกิน 3 เมล็ดอย่างแน่นอนครับวันนี้นะครับแนวทางของผมให้เลือกเชียร์ทางด้านสกอร์โอเวอร์นะครับไปอีกวันหนึ่งได้เลยครับไปที่ทางด้านสกอร์สูงครับอยู่ที่ 3 ช่วงตัวนะครับกำแพง 3 ช่วงตัวผมเชื่อว่า 3 ช่วงตัวตลอด 90 นาทีนี่มีแน่นอนครับมีโอกาสที่จะไปถึงเม็ดที่ 4 ได้เลยนะครับวันนี้จัดที่ทางด้านสกอร์สูงคู่รีมาดริดกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นแนวทางในค่ำคืนนี้ได้เลยครับสำหรับตัวหน้าช่องนะส่วนท่านใดครับที่อยากจะไปติดตามแนวทางเพิ่มเติมของผมนะครับนะมาได้ที่ทางด้านใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าจะมาที่ทางด้านแอปพลิเคชันเขียวนะครับ CH09 นะครับอย่าลืมครับมี at sign นำหน้าด้วยนะครับนะขอให้ท่านโชคดีมีชัยนะครับแล้วก็เชียร์บอลด้วยกันสนุกนะครับ